สวัสดีค่ะ กับการเจาะลึกครั้งนี้นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาดำดิ่งสู่คำทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูค่ะ ในช่วงครึ่งหลังของปี 2568
ครับผม
เราก็รวบรวมข้อมูลมาจากหลาย ๆ แหล่งเลย ทั้งเรื่องงาน เงิน ความรัก สุขภาพ แล้วก็มีเคล็ดลับเสริมดวงด้วย
ใช่ครับ
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือสกัดเอาแก่นสำคัญออกมา ทั้งโอกาสแล้วก็ความท้าทายที่รอชาวราศีธนูอยู่ค่ะ
ครับ คือถ้าให้ดูภาพรวมก่อนเลยนะครับ จากหลาย ๆ ที่ที่ดูมาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาสำคัญเลยนะ ของการเปลี่ยนแปลง แล้วก็การเติบโต
อือหือ
ทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องอาชีพเลยครับ มีโอกาสเข้ามาเยอะแยะเลย โดยเฉพาะแบบการขยายงานหรือว่าเริ่มอะไรใหม่
ฟังดูดีจังเลยค่ะ
ๆ แต่ก็นั่นแหละครับ มันไม่ได้มาง่าย ๆ นะ มันมีการเติบโตที่ต้องผ่านบททดสอบด้วยเหมือนกันครับ
อ๋อ มีความท้าทายรออยู่ด้วยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับผม
น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันที่เรื่องงานก่อนเลยนะคะ
ได้เลยครับ
ดูเหมือนว่าข้อมูลส่วนใหญ่จะบอกว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆเลยสำหรับการเริ่มงานใหม่ เปลี่ยนงานหรือว่าได้เลื่อนตำแหน่ง
ใช่ครับ ใช่ โอกาสตรงนี้ชัดเจนมาก แล้วก็หลายแหล่งบอกตรงกันว่ามีผู้ใหญ่สนับสนุนด้วย
อ๋อค่ะ แล้วเหมือนงานด้านพวกแบบว่านวัตกรรม สื่อออนไลน์ ความคิดสร้างสรรค์อะไรพวกนี้จะยิ่งเด่นเป็นพิเศษเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พรุ่งนี้มาแรงเลย แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ เกือบทุกแหล่งเลยนะ พูดถึงความท้าทายที่ต้องเจอควบคู่กันไปด้วย
อ้าวเหรอคะ ยังไงคะ
อาจจะเป็นแบบความขัดแย้งหรือการแข่งขัน หรือปัญหาเก่าๆที่มันอาจจะปะทุขึ้นมาในช่วงแรกๆอะนะครับ
อืม
แต่เหมือนว่าอุปสรรคพวกนี้แหละครับ ที่มันจะเป็นตัวผลักดันให้เกิดการพัฒนาจริงๆ
อ๋อ เหมือนเป็นบททดสอบ
ใช่ครับ มีแหล่งข้อมูลหนึ่งใช้คำว่า นักสู้ผู้ชาญฉลาดเลยนะ
โอ้โฮ
คือความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้มาจากโชคอย่างเดียว แต่มาจากการที่เราแบบปรับตัวแล้วก็สู้กับปัญหาอย่างมีสติปัญญา
เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่แค่โอกาสลอยมาเฉยๆ แต่เป็นโอกาสที่เราต้องใช้ความสามารถเข้าไปคว้ามาให้ได้
ถูกต้องครับผม
แล้วเรื่องการเรียนรู้เพิ่มเติมล่ะคะ เห็นมีพูดถึงเหมือนกัน
อ๋อ ใช่ครับ อันนี้ก็แนวโน้มดีมากสำหรับคนที่คิดจะเรียนต่อหรือว่าไปเพิ่มทักษะเฉพาะทาง
ค่ะ
โดยเฉพาะทักษะที่มันเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ภาษา หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศ อันนี้จะยิ่งเสริมให้แข็งแกร่งขึ้น รับมือกับการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นครับ
อืม ดีเลยค่ะ โอเคค่ะ จากเรื่องงานที่ดูเหมือนจะต้องใช้ทั้งพลังกายพลังใจเลยนะคะ ทีนี้มาดูเรื่องการเงินกันบ้างดีกว่า ภาพรวมดูดีขึ้นไหมคะ
การเงินนี่ดูคล่องตัวขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้านี้แน่นอนครับ
อือฮึ
รายได้ค่อนข้างต่อเนื่อง ปัญหาการเงินเก่าๆที่เคยมีก็จะค่อยๆ คลี่คลายไป
ค่ะ
อาจจะมีโชคเข้ามาบ้างจากพวกอสังหาริมทรัพย์ หรืออาจจะเป็นมรดก แต่ว่ารายได้หลักๆ เลยเนี่ยก็ยังคงมาจากน้ำพักน้ำแรง จากงานประจำหรืองานที่เราใช้ความสามารถพิเศษทำ
อืม อ๋อ แล้วก็มีเรื่องผู้ใหญ่อาจจะนำโอกาสทางการเงินมาให้ด้วยครับ ฟังดูดีจังเลยค่ะ แต่ไม่รู้สิคะ รู้สึกเหมือนจะมีแต่ซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ
รู้ทันนะครับ ใช่ครับมีแต่จริง ๆ จุดที่หลาย ๆ แหล่งเตือนเหมือนกันเลยก็คือชาวราศีธนูเนี่ยหาเงินเก่งนะ แต่ก็
ใช้เก่งด้วย
ใช้เก่งมาก ๆ เหมือนกันครับ อันนี้ต้องระวังเลย ต้องวางแผนการเงินให้รัดกุมมาก ๆ เลี่ยงการลงทุนตามกระแส หรืออะไรที่มันเสี่ยงสูง ๆ เกินไป แล้วก็ระวังเรื่องการให้คนอื่นยืมเงิน หรือไปค้ำประกันให้ใคร
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ อาจจะมีรายจ่ายก้อนใหญ่แบบไม่คาดฝันเข้ามาได้ หรือบางทีก็อาจจะหมดเงินไปกับเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลเยอะไปหน่อย
อืม เข้าใจได้ค่ะ
แม้ว่าบางแหล่งจะพูดถึงเรื่องโชคลาภอยู่บ้างนะครับ แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ เลยก็คือ ความมั่นคงทางการเงินเนี่ย มันมาจากวินัยและการจัดการที่ดีของเราเอง ไม่ใช่การรอโชคอย่างเดียวครับ
ชัดเจนเลยค่ะ เรื่องเงินทองต้องมีสติมากๆ งั้นมาต่อกันที่เรื่องหัวใจกันบ้างค่ะสำหรับชาวราศีธนูที่ยังโสดอยู่ มีอะไรน่าตื่นเต้นรออยู่ไหมคะ
โอ้โห คนโสดนี่โอกาสเจอคนถูกใจสูงมากเลยครับช่วงนี้
จริงเหรอคะ
ครับ อาจจะแบบปุบปับตัดสินใจคบหากันเลยก็ได้ คนที่เข้ามาเนี่ยมีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นคนต่างชาติ หรือว่าเจอกันตอนเดินทาง หรือจากการทำงาน
อ๋อ
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นคนที่แบบมีไลฟ์สไตล์หรือความสนใจอะไรคล้าย ๆ กันมาก ๆ ด้วยครับ
น่าสนใจค่ะ
แต่ก็มีประเด็นนิดนึงคือ คนเก่าๆอาจจะกลับมาวนเวียนในชีวิตได้เหมือนกันนะครับ
อ๋อ อันนี้ก็ต้องดูกันไปนะคะ แล้วคนที่มีคู่อยู่แล้วล่ะคะ ความสัมพันธ์จะราบรื่นดีไหมคะ
คนมีคู่โดยรวมถือว่าค่อนข้างมั่นคงนะครับ
ค่ะ
เหมาะเลยที่จะวางแผนเรื่องอนาคตร่วมกัน อย่างเรื่องแต่งงานหรือการมีบุตร คู่ครองก็จะให้การสนับสนุนค่อนข้างดี
อืม
แต่ก็มีจุดที่ต้องระวังอยู่เหมือนกัน คือเรื่องของอารมณ์ที่อาจจะแปรปรวนง่าย หรือบางที่อาจจะมีนิสัยแบบรักง่ายนายเร็วเกิดขึ้นมาได้
อือหือ
ครับ รวมถึงความคาดหวังที่อาจจะสูงเกินไป หรือความสัมพันธ์ที่มันดูไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
แล้วควรทำยังไงดีคะ
สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการสื่อสารกันอย่างเปิดอกครับ คุยกันให้เคลียร์ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันจะเป็นเหมือนกระจกสะท้อนตัวตนของเราเองเลยนะ
อ๋อ
มันจะนำไปสู่การเติบโตทางอารมณ์ได้ ถ้าเราจัดการกับมันได้ดีครับ
ค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องสุดท้ายที่สำคัญมากๆ ก็คือเรื่องสุขภาพ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยนะคะ ช่วงนี้เห็นมีคำเตือนเรื่องอุบัติเหตุด้วย
ใช่ครับ อันนี้หลายแหล่งเตือนตรงกันเลย เรื่องอุบัติเหตุเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างการบาดเจ็บจากของมีคม หรือการหกล้มอะไรแบบนี้
ค่ะ
รวมถึงเรื่องความเครียดที่มันจะส่งผลกระทบต่อร่างกายโดยตรงเลยครับช่วงนี้
มีปัญหาสุขภาพด้านไหนที่ควรจะระวังเป็นพิเศษไหมคะ นอกจากอุบัติเหตุ
ที่เจอบ่อยๆ ในข้อมูลนะครับ ก็จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร การขับถ่ายแล้วก็ความเหนื่อยล้า ปวดหัว วิตกกังวล
อืม
บางคนอาจจะมีน้ำหนักขึ้นหรือคอเลสเตอรอลสูงได้ด้วย แล้วก็โรคประจำตัวเก่าๆ ก็อาจจะกลับมากำเริบได้ครับ
โห ต้องดูแลเยอะเลยนะคะ
ครับ กุญแจสำคัญจริง ๆ คือการตระหนักถึงความเชื่อมโยงกันของร่างกายกับจิตใจ
ค่ะ
การจัดการความเครียดนี่สำคัญมาก อาจจะหาเวลาพักผ่อนทำสมาธิ เดินเล่น ควบคู่ไปกับการดูแลพื้นฐานอย่างเรื่องอาหารการกิน การนอนหลับพักผ่อน แล้วก็ออกกำลังกายเบาๆบ้างครับ
ค่ะค่ะ ต้องดูแลแบบองค์รวมเลย สุดท้ายแล้วค่ะ มาดูเรื่องเคล็ดลับเสริมดวงกันสักหน่อย มีอะไรน่าสนใจบ้างคะอาจารย์
เคล็ดลับเสริมดวงนี้ก็มีหลากหลายเลยครับ ทั้งเรื่องสีมงคล อย่างเช่นสีฟ้าสำหรับเรื่องงาน สีทองเรื่องเงิน สีชมพูสำหรับความรักอะไรแบบนี้
ค่ะ
เลขมงคลก็มีหลายชุดเลยครับ แล้วแต่ศาสตร์ อย่างภาพรวมก็อาจจะแนะนำเลข 6 17 7 22
อืม
หรือถ้าเป็นศาสตร์ไทยก็จะเน้นเลข 6 ศาสตร์อินเดียก็จะเน้นเลข 9 อะไรทำนองเนี้ยครับ นอกจากนี้ก็มีคำแนะนำเรื่องการทำบุญ การไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมในด้านต่างๆ เช่น ไปไหว้พระพิฆเนศเพื่อความสำเร็จ หรือไหว้พระราหูเพื่อปัดเป่าอุปสรรค
ดูเหมือนจะเน้นทั้งเรื่องการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็การพัฒนาตัวเองควบคู่กันด้วยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ มีการแนะนำให้ไปเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือหาช่องทางทำอะไรออนไลน์เพิ่มเติมด้วย
ค่ะ
ความหลากหลายของคำแนะนำตรงนี้ มันก็ชี้ว่าการผสมผสานหลาย ๆ วิธีน่าจะเหมาะกับชาวราศีธนูที่สุดนะครับ ซึ่งก็สอดคล้องกับธรรมชาติของราศีนี้ที่ชอบเรียนรู้แล้วก็ไม่หยุดนิ่งอยู่แล้ว
ทั้งหมดที่คุยกันมา พอจะสรุปภาพรวมให้ชาวราศีธนูในช่วงครึ่งปีหลัง 2568 นี้ ได้ยังไงบ้างคะ
สรุปได้ว่าครึ่งปีหลังนี้นะครับ เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและเติบโตที่สำคัญมากๆของชาวราศีธนูเลย
ค่ะ
โอกาสมีเข้ามาเยอะแยะเลยครับ แต่ก็มาพร้อมกับบททดสอบและความท้าทาย ความสำเร็จเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับความสามารถในการรับมือกับความท้าทายเหล่านั้น อย่างชาญฉลาดและอดทน สมกับธีมนักสู้ผู้ชาญฉลาดที่เราพูดถึงกันไป
อือหือ
และที่สำคัญที่สุดคือ การดูแลสุขภาพกายและใจแบบองค์รวม นี่คือรากฐานสำคัญเลยที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จได้ครับ
แล้วมีข้อคิดสุดท้ายอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
มีครับ อยากจะต่อยอดจากแนวคิดนักสู้ผู้ชาญฉลาดหน่อยนะครับ
ค่ะ
คือชาวราศีธนูเนี่ยมีจิตวิญญาณของนักผจญภัยสูง ชอบพุ่งไปข้างหน้า แต่คำทำนายช่วงนี้มันบอกว่าต้องรู้จักปรับตัวและวางแผนด้วย ก็อยากจะชวนให้ลองคิดดูครับว่า การนำคำทำนายเหล่านี้มาใช้เป็นเหมือนกรอบในการวางแผนเล็ก ๆ น้อย ๆ ดูบ้าง เช่น อาจจะลองจัดตารางเวลาเพื่อพัฒนาทักษะที่จำเป็น หรือตั้งเป้าหมายการออมที่มันชัดเจนขึ้น
ค่ะ
มันจะช่วยควบคุมพลังนักผจญภัยของเรา ให้มุ่งไปสู่เป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ยังไงบ้าง แทนที่จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว ลองเปลี่ยนอุปสรรคที่อาจจะเจอให้กลายเป็นการตัดสินใจที่ผ่านการคิดคำนวณความเสี่ยงมาแล้วดูครับ น่าจะช่วยให้ผ่านช่วงนี้ไปได้ดีครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับผม